ไหนกับมึงเหี้ยตรงไหนบ้างไอ้แค่ประตูพังเนี่ยกูเหี้ยเหรอ ที่ของข้าวของมึงขนไปเนี่ยมึงไม่เหี้ยเลย
คนคุยอะไร
ไหนท้องลงท่อหน้ามึงขนมาสิกลับมาขนมาสิ
คนอะไร
ท่อหน้าไปขนกลับมาสิ
เขาคุยคนนั้นเครื่องคนนั้น
แล้วประตูคุยคนนั้น จะพังแหล่พังแหล่นั่นคุยอะไร ทำไม มึงเป็นคุยอะไรกูถ่ายไปเถอะ โธ่ ต่อให้มึงไปทอยแจ้งตำรวจก็เท่านั้นแหละ กูเตะไม่ชังไม่เข็ด ยังโดนอีก ต่อไปนี้กูบอกมึงเลยนะ ถ้ามึงถือกูอีกนะกูซัดมึงทุกทีทุกที่กูไม่ยอมมึงแล้วเนี่ยกูอัดไว้ดูฟังไว้เลยนะถ้ามึงหือกูอีกกูจะไม่ยอมนิ่งกับมึงแล้ว เพราะกูนิ่งแล้วมึงเสือกได้ใจ กูนิ่งแล้วมึงเสือกไม่ฟังกู ต่อไปมึงโดน โอ้ กูใจดีกับมึงแล้วกูมึงยังเสือกกวนตีนกูอีก มึงไปนอนเถอะกินแล้วก็ไปนอนตายในห้องมึงอะกูรู้มึงไม่สบายสัตว์ ไปเถอะ แดกแล้วก็นอนแดกแล้วก็นอนไป โอ้ มึงไม่ต้องถ่ายกูหรอกถ่ายไปคุยอะไรถ่ายไปก็เท่านั้นแหละ เรื่องตก ถ่ายไปทำอะไรมึงได้ ถ่ายไปเรื่อยเถอะ